นี่เต็มชุดเต็มยศขนาดนี้เหรออาจารย์
อ้าวมันก็คือเราจะมาวิจารณ์ในเชิงทางศาสนศาสตร์นะฮะ ว่าหนังนี่สร้างถูกต้องทางศาสนศาสตร์ไหม
พระองค์จะช่วยลูกของพระองค์ให้ผ่านพ้นไปได้
หนังผีแล้วโดยเฉพาะถ้าต่างประเทศมันมี
ครับผม
คอน Conjuring เป็นหนังที่ดี
ใช่ใช่ใช่
The Pope Exorcist ก็เป็นหนังที่ดีในทัศนะของหนังผีไทยเนี่ยที่คนไทยทำเองเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นปรากฏการณ์แรกน่าจะเป็นคริสเตียนคนแรกที่
ใช่ ครับ คนแรกครับ
กำกับหนังในทัศนะของคริสเตียน สูงมาก ทำไมสบมันต้องผมงอกอะครับ เดี๋ยวมันต้องมีมันต้องมีการมาไขคำตอบนะต้องต้องมาดูเองนะ โอเคตอนนี้เราก็อยู่ที่ สยามพารากอนนะฮะ วันนี้เป็นวันที่ สามเมษายนเรามาที่นี่เพราะว่าเรารับเชิญจากคุณเต๊ะศตวรรษนะครับว่า เนื่องจากเขาเป็นผู้กำกับของภาพยนตร์ชื่อว่าสี่ป่าช้า แล้วเราก็ แปลกใจ คือเราเห็นตั้งแต่ตอนที่มันออก teaser มาแล้วใช่ไหมเป็นภาพยนตร์ตัวอย่าง คือสี่ป่าช้าเนี่ยมันเป็นหนังผีเอาง่ายๆนะฮะ หนังผีก็คือเราก็รู้อยู่แล้วว่าคริสเตียนไม่ควรดูหนังผี
อ่าเราถูกสอนมาตั้งแต่เด็กๆอย่า
อ่าอย่าไปดูหนังผีเพราะว่า
เอออย่าดูหนังผี
ดูแล้วก็จะกลัวผี
อ่า
ถ้ากลัวผีแล้วมันก็ไม่ใช่สิ่งที่พระคัมภีร์สอนที่เรากลัวผี นะฮะ พระเยซูไล่ผีสาวกพงไล่ผีและพวกเราก็ไล่ผีแต่แล้วเราจะไปดูหนังผีที่เรากลัวมันทำไมเออ
อ่า
มันก็เลยมีคำถามว่าแล้วเต๊ะเนี่ยที่เราก็รู้กันเนี่ยคุณเต๊ะศตวรรษเนี่ยก็ถือว่าเป็นดารา นักร้องนักแสดง
ยุคเก้าศูนย์
ที่มีชื่อเสียงแล้วทุกคนก็รู้ว่าคุณเต๊ะเป็นคริสเตียนแล้วไม่ได้เป็นคริสเตียนธรรมดานะ
ค่ะ
คุณเต๊ะเป็นคริสเตียนที่
มีความเชื่อ
มีความเชื่อต่อตัวในพระเจ้าถูกเชิญไปเทศนาไปสั่งสอนในคริสตจักรเนี่ย
เข้มแข็ง
อ่าโอ้โหแทบจะทั่วประเทศ แล้วตอนนี้มันมีคำถามว่าทำไมคุณเต๊ะเนี่ย ถึงได้มากำกับหนังผี
อ่า
<laughs> นี่ก็อยากรู้นี่ก็ไม่รู้ไม่ได้ถามเต๊ะเลยเต๊ะก็ชวนมาอาจารย์ก็ทักมาอาจารย์ วันนี้เนี่ยก็จะมีรอบสื่อมวลชน
โอเค
อ่าก็เลยชวนเรามาจริงเราไม่ใช่เป็นสื่อมวลชนนะแต่เราเป็น ศาสนาจารย์นะฮะทางด้านคริสต์เนี่ยในความเชื่อของเราเนี่ย
เชิญมาขับผีหรือเปล่า
เออเชิญขับผีไม่หรอกมั้งก็เอาเป็นว่าผมเนี่ยขนาดขนาดขนาดนี้ผมก็ยังมีคำถามว่า
ล้อเล่นล้อเล่น
เต๊ะทำไมมากำกับหนังผี คืองี้ต้องบอกก่อนนะผมก็ดู teaser มาคร่าวๆแล้วเรื่องสี่ป่าช้าที่รัก
พระองค์ จะช่วยลูกของพระองค์ให้ผ่านพ้นไปได้
สี่ป่าช้าเนี่ยมันเป็นหนังที่แบ่งเป็นสี่เรื่อง
อ่าฮะ
สี่ผู้กำกับ
ค่ะ
นะครับนะแล้วก็ แต่ละผู้กำกับก็เขียนเนื้อเรื่องอะไรตามสไตล์ตัดต่อของตัวเองเลยก็คือตามสไตล์ตัวเองรวมเป็นเรื่องสี่ป่าช้าก็เป็นหนังที่เกี่ยวเรื่องของอ่าความตายแล้วกันอ่าแล้วก็ผีวิญญาณต่างๆรู้สึกจะมีแนวทางของทางพุทธเนี่ยอยู่อยู่สองเรื่อง
อืม อ่า อ่าฮะ
แนวทางอิสลามเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
และก็แนวทางเนี่ยแหละแล้วเป็นเนี่ยคุณเต๊กเป็นตัวแทนของทาง
เฮ้ย
แนวทางคริสต์ ซึ่งผมก็จะพูดจริงๆว่าจริงๆหนังผีเนี่ย เป็นอะไรที่ ไม่ใช่เรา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 ไม่ได้ดูนะเราก็ดูกันแต่เราเลือกเรื่องที่จะดู
เออ
คือหนังเรื่องนั้นต้อง
มีทั้งหนังฝรั่งนะหนังเกาหลี
โอ้มีเออมีหลายหนัง
อ่าแต่ในปัจจุบันยังไม่เคยเจออ่าหนัง หนังไทยหนังผีคริสเตียน
หนังผีคริสเตียนอ่าหนังผีคริสเตียน คือคือคือไอ้
มีมีอยู่อีกเรื่องหนึ่งที่เรื่องอะไรนะเรื่องท่าแร่
ท่าแร่ไม่เคยดู
ยังยังไม่ได้เข้าแต่มี teaser มา
อ๋อท่าแร่ก็เนื่องจากท่าแร่จังหวัดสกลนครมั้งใช่ไหม
นานมาก เป็นเอ่อเป็นประวัติศาสตร์ของใช่ใช่
จังหวัดสกลนครหรือสกลนครสกลนครเพราะสกลนครเป็นท่าแร่เป็นอำเภอที่มี
สกล
คริสเตียนเป็นหมู่บ้านเลย
อ่า
อ่าเป็นเป็นอำเภอเลยของคริสเตียนแล้วเป็นคริสเตียนแบบสายคาทอลิกก็เรียกคริสตังแล้วกัน
อ่า
นะฮะก็คืองี้หนังผีเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยผมก็จะบอกว่าตัวเราเองยังดูแต่เราต้องเลือกที่จะดูคือหนังนั้นเนี่ยมันต้องเสริมสร้างความเชื่อ นะฮะว่า เอ่อคือเสริมสร้างความเชื่อตามพระคัมภีร์เสริมสร้างที่เรา
อือฮึ
อ่าจะสู้กับมันได้ยังไงสู้มันด้วยวิธีการไหนเพราะมีก็บอกว่าเราไม่ได้สู้กับเลือดและเนื้อ ใช่ไหมมันไม่ใช่เอาปืนไปยิงได้เออแบบหนังอะไรนะหนังธี่หยดเนี่ยนะพระเอกที่ยักษ์เอาปืนไปยิงเนี่ยในความเป็นจริงจริงๆเนี่ยมันมันขัดต่อความเชื่อคริสเตียน ดังนั้นเนี่ยหนังผีเรื่องใดหรือหนังทำเกี่ยววิญญาณความตายจริงๆมันก็ไม่ผิดหรอกแต่ถ้าเราจะดูเนี่ยต้องดูที่มันเสริมสร้างความเชื่อคริสเตียน
อ่า
นะเสริมสร้างในแนวทางที่เราจะ จะจัดการยังไงเมื่อเราเจอสิ่งเหล่านี้เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ก็ยังมีอยู่ในปัจจุบันใช่ไหมคริสเตียนเรายังไล่ผีมีผีสิงเราเชื่อเรื่องผี
ค่ะ อ่า
คริสเตียนไหนบอกว่าผีไม่มีจริงบอกคุณต้องไปอ่านพระคัมภีร์ใหม่เลยนะฮะว่าพระคัมภีร์พูดถึงเรื่องผีวิญญาณเหล่านี้เยอะและนี่ก็เป็นที่มาว่า ทำไม คุณเต๊ะถึงมา กำกับหนังผีเออมากำกับหนังผีมาทำหนังผีเนี่ย
ทำหนังผี อ่า
แล้วก็เราก็ยังเราก็ถือว่าเราคาดหวังแล้วกันนะ
อ่า
ว่าคุณเต๊ะจะทำ
ต้องดูว่า
หนังมาได้ดีอ่า
อ่าเราก็ ตีความผู้กำกับว่าจะสื่อมาในแบบไหน
อ่าผู้กำกับก็ต้องตีความว่าเขาจะสื่อเรื่องราวยังไงเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าคุณเต๊ะไปอ่าในระดับแค่กำกับเดียวหรือมีส่วนในเรื่องการเขียนบทด้วยเพราะเรื่องบทก็เป็นสิ่งที่สำคัญบทมันต้องส่งเสริมต่อความเชื่อคริสเตียน
อ่า ค่ะ
ก็ง่ายว่าตามสไตล์บทหรือว่าแรงว่าถ้าหนังทำมามันขัดต่อความเชื่อคริสเตียนผมก็จะพูดเลยนะเออผมก็จะไม่ไม่ไม่เกรงใจคุณเต๊ะนะฮะเออแต่ผมก็เอาว่าผมเชื่อใจคุณเต๊ะแล้วกันว่า
อ่าฮะ <laughs>
คุณเต๊ะจะไม่ เอ่อ กำกับหนังผีอ่าเพื่อทำลายความเชื่อคริสเตียนผมคาดหวังมากเพราะว่ามันเป็นหนังผีตัวแทน
อ๋อโอเคโอเค
ของคริสเตียนในบรรดาสี่เรื่อง มีพุทธสอง มุสลิมหนึ่งเรื่อง แล้วก็คริสเตียนหนึ่งเรื่อง
อ่า ค่ะ
ผมคาดการณ์ว่าหนังเรื่องนี้ควรจะต้อง ส่งเสริมความเชื่อของคริสเตียนแล้วก็สนุกแล้วก็ เราเราสู้ผีได้
เออ
เออเพราะหนังผีหลายเรื่องเรา สู้ผีไม่ได้ <laughs> แล้วเวลาผมดูหนังผีนะเราดูหนังผีที่คนเราสู้ผีไม่ได้แล้วหงุดหงิดเราอยากกระโดดเข้าไปสู้แทน
อ๋อ
เอออยากกระโดดเข้าไปจัดการผีด้วยตัวเอง <laughs> โอเค
อ่ะอยู่ฮอไหนเนี่ย
ก็ จริงๆเขานัดเราประมาณลงทะเบียนตอนตอนตอนหกโมงตรงหกโมงเย็นนะคือสิบแปดนาฬิกาแต่ว่าตอนนี้เรามาถึงมาสัก สี่โมงสี่สิบ นะฮะก็ยังพอเหลือเวลาก็อันนี้ก็เกริ่นให้ก่อนแต่ไงเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาเดินตอนนี้ถึงโรงแล้วอ่าถึงโรงแล้ว
อ่านี่ไง
นะครับ อ่าอยู่ที่พารากอนนะฮะเราก็ถึงโรงแล้ว ก็เดี๋ยวมา survey ดูก่อนแล้วเราก็คงไปไปหาที่นั่งพัก นะแล้วเดี๋ยวเรานัดคุณเต๊ะไว้ประมาณ สิบแปดนาฬิกาตรงเต๊ะก็บอกว่าก็เดี๋ยว นัดมาเจอ ตอนลงทะเบียนเลย นะครับนะก็วันนี้เป็นรอบสื่อมวลชนนะ แล้วเราก็ไม่ได้เป็นสื่อหรอก <laughs> เราจะมาตีความ
<laughs>
<laughs> เราจะมาวิจารณ์หนังของเต๊ะ
นี่ไงอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวอ่ะให้ดูอ่ะ
อ่ะอ่ะ อ่ะไหนไหนอ๋อนี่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 อ่ะให้ดูโปสเตอร์สิบป่าช้าอ่ะโปสเตอร์สิบป่าช้าอ่ะสิบป่าช้า
นี่นี่นี่พ็อปอยู่นี่ อ่ามีคุณเจ๋ง Big Ass ด้วยใช่ปะ
อ่ะให้ดูให้ดู เออเออมีคุณเจ๋งใช่ไหมคุณเจ๋งคุณเจ๋งอยู่หนังมุสลิมอยู่ในส่วนของไอ้มุสลิมอ่ะ
ใช่ไหม คุณ
ไปแล้ว
คุณเจ๋งเป็นเป็นมุสลิมเป็นมุสลิม
คุณเจ๋งมิดแอสเนี่ย อ่าไม่ไม่คุณเจ๋งมิดแอสเป็นคนพุทธ
อ๋อแต่แสดง
อันนี้ดู teaser มาแล้วเขาเป็นพุทธแต่ว่าเขาต้องมามาเล่นหนังมุสลิมคือนักแสดงมันต้องเล่นได้หมดเนี่ย เรื่องของมุสลิมในความเชื่อของผีมุสลิม ก็ค่อนข้าง คล้ายๆคริสเตียนนะคล้ายๆกันเพราะว่าทาง
คล้ายกัน เขาเรียกว่ายิน
เออเพราะว่าทางอิสลามเขาเรียกอ่าก็มีรากฐานของอ่าความเชื่อเนี่ยมาจากรากเดียวกับคริสเตียน ก็คือรากของอับราฮัมก็คือจากศาสนานะ
อืม เออค่ะ
ยิวคริสเตียน อ่ามุสลิม ก็มาจากรากเชื่อเดียวกันดังนั้นเนี่ย เรื่องของผีวิญญาณของ อิสลามเนี่ยก็มีความคล้ายกับคริสเตียนนะอ๋อนี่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  backdrop backdrop ผีป่าช้าอ่ะ backdrop ผีป่าช้า อ่ะวันนี้ก็ทยอยทยอยมามีดารานักแสดงมีน้องหลายคนมาอ่ะลองดูซินี่นี่นี่ อ่านี่ backdrop อันนี้น่าจะเป็นส่วนหนึ่งนักแสดงมั้งนะ โอเค ก็ อันนี้ก็โปสเตอร์นะ ก็เดี๋ยวลองดูว่า คุณเต๊ะจะตอบโจทย์เรื่องของ การตีความ หนังผีในทัศนะของพระคัมภีร์ส่งเสริมกับความเชื่อคริสเตียนไหมถ้าดีผมจะเชิญชวนพวกเรามาดูด้วยกัน นะครับนะอ๋อนี่นี่นี่ในงานอยู่นี่ในงานอยู่นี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 ่โต๊ะลงทะเบียนอยู่นี่ โอเคอ่ะเอโต๊ะลงทะเบียนแต่เขาลงทะเบียนตอนหกโมงนี้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะโทรหาภรรยาคุณเต๊ะก่อน โอเค อ่ะภรรยาคุณเต๊ะชื่อคุณแจ็คกี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเราคงติดต่อคุณแจ็คกี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยว
โอ้นี่มีคนนั่งรอเลยนะเนี่ย
มามาว่าก็เออมีคนลงมาทางนี้เพิ่งแค่สี่โมงสี่สิบเองนะก็คงมานั่งดูรอดาราแหละเออเอออ่ะอ่ะ
อ๋อ โอเค อ๋อ
นะอันนี้ก็จะเป็นรอบสื่อมวลชนนะแล้วก็รอบการเปิดตัว เราก็เป็นครั้งแรกนะเราไม่เคยมีงานประเภทนี้นะ ก็เริ่มเริ่มเริ่มมารอกันแล้ว เดี๋ยวไงเดี๋ยวเราติดต่อหาคุณแจ็คกี้ก่อนเออหาภรรยาคุณเต๊ะก่อนแล้วก็เดี๋ยว คงได้สัมภาษณ์คุณเต๊ะก่อนนะฮะคงได้สัมภาษณ์คุณเต๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว คุณเต๊ะให้เบอร์แจ็คกี้เอาไว้อ่ะเจอแล้วเดี๋ยวโทรเองก็ได้ อ่าสวัสดีครับผมอาจารย์บัญชาครับแจ็คกี้
อ๋อค่ะอาจารย์ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะเจอกันกี่โมงดีครับผม
ตอนนี้เอ่อป้าแจ็คกี้กำลังเดินทางไปพารากอนค่ะอาจารย์
ได้
คาดว่าน่าจะอีกประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
ได้ได้ก็เอาให้พร้อมแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวเราเจอเราคุยกันนอกรอบสัมภาษณ์กันนอกรอบหน่อยเนาะ
ได้ค่ะ
ได้ได้ถ้าพร้อมก็โทรหาแล้วกันนะครับผม
ได้ค่ะ
ค่ะเจ๊พรครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคอ่ะแจ็คกี้ก็ กำลังเดินทางนะก็น่าจะมาพร้อมคุณเต๊ะแหละนะครับนะผู้กำกับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราไปหาที่นั่งแล้วไงเดี๋ยวเดี๋ยวเจอคุณ
หาที่นั่งแล้วนั่งคุย
เต๊ะคุณแจ็คกี้แล้วก็เดี๋ยวคงได้สัมภาษณ์นอกรอบกันตอนนี้ก็ มา
หกโมงแล้วโอเคค่ะกำลังจะ
หกโมงแล้ว สยามภาวลัยเขาพวกนักแสดงอะไรเขาอยู่ข้างบนตรงเนี้ยเราก็ ลองดูคนน่าจะเยอะแหละ เราก็ไม่รู้ว่าที่นัดจะเตะไว้น่าจะได้สัมภาษณ์ด้วยเพราะว่าตัวผู้กำกับเนี่ยเขาเป็น คนที่ต้องสัมภาษณ์เยอะอยู่แล้ว เราได้สัมภาษณ์ก็ได้สัมภาษณ์นะ ไม่ได้สัมภาษณ์ก็ไปสัมภาษณ์ทีหลังแล้วกัน ก็เน้นมามามาดูมาดูแล้วกันอ่ะ
อ่า
ก็พูดตรงไปตรงมาว่าถ้า หนังสร้างสรรค์ ดูแล้วเสริมความเชื่อ ผมก็จะเชิญชวนให้มาดู
อ่า
ถ้าหนังไม่สร้างสรรค์เต้แต่ผมผิดหวัง ผมก็จะพูดว่าตรงไปตรงมา <laughs> โอเค อันนั้นแจ็คกี้เหรออ่ะเจอแจ็คกี้ละเจอแจ็คกี้ละอ่ะ ถ่ายนะโอเคสวัสดีครับผมยุ่งหน่อยนะสวัสดีครับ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 ยุ่งหน่อยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเอาสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับผมอาจารย์สบายดีนะฮะ
สวัสดีค่ะอ๋ออาจารย์
อ๋อมาทางคริสตจักรเลยไหมครับผมอาจารย์สบายดีนะครับผม อาจารย์ขจรแห่งคริสตจักรไทยนะฮะก็เนื่องจากเต้เขาเป็น สมาชิกของคริสตจักรไทยนะ
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับเต้สวัสดีฮะ
โอ้ยนี่เต็มชุดเต็มยศขนาดนี้เหรออาจารย์
อ้าวมันก็ต้องคือเราคือเราจะมาวิจารณ์ในเชิงทางศาสนศาสตร์นะฮะ ว่าหนังนี่สร้างถูกต้องทางศาสนศาสตร์ไหม
นี่ผมมีผมมีท่านอาจารย์ขจรเป็นที่ปรึกษา
ขนาดเลย
เอ
เนี่ยปลอดภัยแน่นอน
ออาจารย์ขจรเป็นที่ปรึกษาทางด้านศาสนศาสตร์นะ
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ใช่ใช่
แต่เต้ที่เป็นรู้ว่าเป็นดารานักร้องนักแสดงเป็นตัวแทนของทางคริสเตียนเนี่ย
ครับ
กลับมาเป็นผู้กำกับหนังผีแสดงว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่เป็นโจทย์ให้เราแล้วเราสามารถที่จะจะจะน่าจะตอบโจทย์ตรงนี้ได้
ครับ คือคือโจทย์แรกนะคือว่าเขาเขามีโปรเจกต์อันนี้ขึ้นมาแล้วเขาก็ทักมาหาผม
อ่า อ่า
ผมก็เอ๊ะถ้าผม ไม่ได้ทำ
อืม
ใครทำถ้าคนที่ทำไม่ได้เป็นคนที่เข้าใจเรื่องของความรักของพระเจ้าเนี่ย
อืม
หนังบางคนชี้แค่เป้าเดียวก็คงเป็นเรื่องของความน่ากลัว
ตามตามแบบนั้นตามสไตล์
ใช่ตามสไตล์ตามสไตล์หนังแต่ว่าผมก็เอ๊ะพระเจ้าถ้าเกิดสมมติว่าผมสามารถจะมีโอกาส
อืม
เล่าผ่านเหตุการณ์เนี้ย
อืม
และสามารถทำให้คนบางคนโดยเฉพาะคริสเตียน
อืม
เรื่องที่ผมชี้ที่คริสเตียนนะอาจารย์
เห็นแล้วเห็นแล้วมี teaser แล้ว
เรื่องนี้เรื่องนี้ผมชี้เป้าที่คริสเตียนนะ
เห็นเลยชัดเจนมีการทิ้งพระคัมภีร์เลย
ใช่ใช่ เราเราเห็นเลยว่าจริงแล้วคริสเตียนเองที่ขณะที่เราเดินกับพระเจ้าเนี่ยมันก็เจอวิกฤตได้
นะฮะ อืม อืม
หลายครั้งวิกฤตทำให้เราเติบโตกับความเชื่อแต่หลายครั้งวิกฤตก็ทำให้เราถอยห่างจากความเชื่อเช่นกัน
อืม มันมีมันมีบททดสอบอยู่ในนั้นอยู่
ใช่ใช่ครับถ้าผมจะเล่าคริสเตียนแบบไหนที่ทำให้เราไม่ได้เป็นหนังที่
อ่า อ่า
spoil ว่าคริสเตียนเก่งคริสเตียน
เออโหน่าเบื่อน่าเบื่อ
ไม่เคยพ่ายแพ้คริสเตียนชนะทุกอย่างคริสเตียนเป็นคนดีเราเรา
น่าเบื่อ น่าไม่ใช่ความจริง
พระคัมภีร์บอกเราพูดความจริง
ใช่ถูกต้องแล้วพูดความจริง
ผมก็เลยคิดว่าผมสามารถจะเล่า
เออ
way นี้ได้เพื่อที่จะเป็นการหนุนใจคริสเตียนเองและที่สำคัญ
อาเมนอาเมน
ให้คนที่ไม่เป็นคริสเตียนเมื่อได้ดูเนี่ย เขาจะไม่ได้มองว่าคริสเตียนเป็นคนที่จับต้องยาก
อืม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 
ก็เป็นเหมือนเขานี่แหละเจอวิกฤตเดียวกับเขาได้
อืมอืม
สำคัญสุดคือเราเลือกจะใช้วิธีไหนในการผ่านวิกฤตไป
อืม อ่าโอเค
อ่า พอมันเป็นหนังเนี่ยมันไม่ใช่ละครคุณธรรมอาจารย์
จริง
ไม่สามารถใส่ข้อพระคัมภีร์ตรงๆได้เพราะว่าผมตั้งชื่อ
จริง
Miracle เพราะว่า
อ่าชื่อ Miracle
ปาฏิหาริย์ในคริสเตียนเราชอบ ไม่ใช่แค่คริสเตียนครับคนไทยทุกคนชอบ
โอ้โหชอบมาก ทุกคนก็ชอบปาฏิหาริย์
แต่เราแน่ใจได้ว่าปาฏิหาริย์นั้นมาจากพระเจ้า
โอ้อันนี้เป็น
อันนี้เป็น keyword
คำถามคำถามที่
และและ key นี้เป็น
เป็น pain point จริงๆนะมันเป็น
key ที่
pain point ของ
และเป็น key key ที่เราขายโปรเจกต์นี้
อืมอืม
แล้วเขาก็คือเออว่ะเขาไม่เคยคิดมุมนี้ว่าไอ้ปาฏิหาริย์ทั้งความเชื่อของเขาความเชื่อของเราเนี่ย
เออ
มันมาจากพระของของของเขาจริง ๆ หรือเปล่าหรือพระของเราจริงหรือเปล่า
หรืออะไรอ่าหรืออะไร
ใช่ผมเลยบอกว่าเออ มันเป็นเรื่องที่น่ากลัวนะเพราะว่าหลายครั้งเราเราเองก็แยกไม่ได้
ครับ อืม
ถ้าเราอ่านพระคัมภีร์เราจะรู้เลยว่ามารเองก็ใช้พระคำของพระเจ้า
เออ เออโหแล้วไทยเก่งด้วย
แล้วเดี๋ยวต้องดูว่ามันมี
<laughs> เดี๋ยวต้องดูจะไม่ spoil เราจะไม่ spoil
ใช่ มันเล่าไม่ได้เล่าเยอะไม่ได้
เดี๋ยวแต่ความตั้งใจของผมเนี่ยนะอยากจะมาเพื่อที่จะได้รู้ว่าคริสเตียนมาทำหนังผีแล้วโดยเฉพาะถ้าต่างประเทศมันมี
เล่าเยอะไม่ได้ ครับ ครับผม
คอน Conjuring เป็นหนังที่ดี
ใช่ใช่ใช่
อ่า The Pope Exorcist ก็เป็นหนังที่ดีแต่หนังหลายเรื่องก็เลอะเทอะแต่ในในในทัศนะของหนังผีไทยเนี่ยที่คนไทยทำเองเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นปรากฏการณ์แรกจริงๆน่าน่าจะเป็นคริสเตียนคนแรกที่
ใช่ ครับ ครับ คนแรกครับ
กำกับหนังในทัศนะของคริสเตียน
ใช่ครับอาจารย์
แล้วก็อยากจะสนใจว่าในแง่มุมที่นำเสนอเนี่ย มันแก้ pain point ของคริสเตียนไหมแล้วก็ทำสามารถทำให้คนที่ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นคริสเตียนศาสนาอื่นเนี่ยเขาเข้าใจมุมมองนะว่ามันมีสี่สี่เรื่องใช่ไหม
ใช่ สี่ความเชื่อครับ
สี่ป่าช้าคือสี่เรื่อง
ครับ
เห็นชัดๆเลยมุสลิมแน่นอนหนึ่งเรื่อง
มุสลิมมีคริสเตียน
คริสเตียน
แล้วก็มีพุทธ
พุทธโอเคโอเคน่าสนใจมาก
ครับผม ครับเพราะ เพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าจริงๆแล้วเป็นโอกาสที่ดี
อืม
คืออย่างที่ผมบอกถ้าผมไม่ทำก็จะเป็นคนบางคนที่ทำขึ้นมายังไงโปรเจกต์นี้มันเกิดอยู่แล้ว
โอ้
ต่อให้ผมไม่ทำมันก็เกิดขึ้น
ก็ต้องมีคนอื่นอืม
มันก็อาจจะเป็นผีที่ปีนอยู่บนฝ้า
อืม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 
มีไม้กางเขนมาแตะหน้าผากแต่ผมคิดว่าจริงๆแล้วแล้วความจริงของการรบกวนของวิญญาณเนี่ย
อืม อืม
จริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นเลย
ถูกต้องเดี๋ยวตะกี้ก่อนมาก็มีการคุยกันคุย
กลัวกลัวกลัวเนี่ยกลัว
คุยกับอาจารย์เหมมาว่า หนังมันต้องส่งเสริมถึงความจริง
ครับผม
ส่งเสริมถึงความเชื่อของคริสเตียน
ใช่
ทำให้คริสเตียนดูแล้วกล้าหาญ
ใช่
เออแล้วสู้กับมันเออ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ได้สู้กับมันแบบ
ใช่
ด้วยเอาปงเอาปืนมาเหมือนพี่ยักษ์
ได้ ได้ครับ
เพราะบางทีบอกว่าเราไม่ได้สู้ด้วยเลือดและเนื้องั้นเราต้องสู้ด้วยเรื่องอะไรต้องมาดู
ใช่ แล้วแล้วสิ่งสำคัญคือว่าเนื่องจากว่า
เออ
หนังมันเป็นสี่ความเชื่อแต่ละความเชื่อก็มีวิธีการแก้ปัญหาที่ต่างกัน
อืมสิ่งความเชื่อ อื
แล้วก็ผมคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีที่คนที่ไม่เคยรู้ว่าเฮ้ยพระเจ้ายิ่งใหญ่ยังไงเนี่ย
ม อาเมนโอ้แสดงว่า
อะไรอย่างเงี้ย <laughs> พอแล้ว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 อันนี้อันนี้ตัดอันนี้อันนี้ดูเสียงออกเดี๋ยวเดี๋ยวรู้หมดเดี๋ยวรู้
เอามัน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 เดี๋ยวมันจะ spoil เดี๋ยวจะ spoil ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวดูดออกจากนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้ก็จะพอพูดตรงไปตรงมาว่าหลังจากดูเสร็จแล้ว
ครับ ครับ
เรารู้สึกว่ามันโอเคไหมแล้วก็ ถ้าโอเคสนับสนุนถ้าไม่โอเคเราก็ฟาด <laughs> ก็เอาไปว่าผมตั้งความคาดหวังเอาไว้แล้วกัน
ได้ครับอาจารย์
ตั้งความคาดหวังสำหรับเตะไว้
ครับผม
นะดังนั้นก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ
ได้โอเคครับขอบคุณครับอาจารย์พรครับขอบคุณครับอาจารย์
นะโอเคโอเคครับครับขอบคุณครับผมโอเค
เต็มยศเต็มยศ
ก็ง่ายๆสูงมาก นะ เราจะรีวิวแบบเราจะตัดเกรดให้แบบ overall นะ overall ก็คือทั้งหมดเนี่ยกลมกล่อมไหมเพราะเชื่อว่าต่อให้เป็นสี่เรื่องสี่ผู้กำกับ
อืม
แต่ทิศทางของหนังควรจะ
ไปในทิศทางเดียวกัน
กลมกล่อมเออกลมกล่อม
โอเค
part หนึ่งก็คือ part ของ miracle นะเราเราจะตัดเกรด ของเตะก็ประมาณว่า หนังเหมือนหนังสี่รสชาติละกัน มันมีหลายคำตอบที่ที่ต้องไขออกมานะฮะ แต่เดาทางไม่ได้ชอบมากชอบมากที่หนังเดาทางไม่ได้แล้วก็ดูแล้วต้องคิดจริงๆแล้วทำให้เห็นว่า ทำไมสบมันต้องผมงอกอะครับ เดี๋ยวมันต้องมีมันต้องมีการมาไขคำตอบนะต้องต้องมาดูเองนะฮะว่าทำไมศรีบาต้องหัวงอกนะแล้วทำไมผมต้องแต่งชุดมา มามีเออมันต้องมีนัยยะอะไรบางอย่างที่มันต้องตีความนะ แบบจากใครหรือเปล่า เออมันเป็น character ของศรีอธิบาที่ชัดเจนมากเลยนะเออสนุกสนุกสนุกก็อ่ะรีวิวคร่าวๆแล้วกันง่ายๆนะตอนออกมาว่ามันเป็นหนังสี่ป่าช้าเนี่ยมันคือสี่รสชาตินะฮะ แล้วก็ส่วนประสบการณ์ของความกลัวของคนนะนะมันก็ต้องขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของแต่ละคนใช่ไหม
เออค่ะ
เออดังนั้นเนี่ย เราก็ตอบไม่ได้เรื่องของความน่ากลัวมันมากน้อยแค่ไหนว่าเนื่องจากเราเป็นมาเป็นอาจารย์
อ่า
แล้วแล้วเราไม่กลัวผี ผมไม่กลัวผีเวลาผมดูหนังผีผมเลยดูไม่เหมือนชาวบ้านชาวบ้านเขาดูเพื่อเพื่อมันจะมีอะดรีนาลีนหลั่งใช่ไหม
<laughs> เออ
แต่เนื่องจากตัวผมเองเนี่ยไม่กลัวผีเลย นะฮะเราทำหน้าที่ไล่ผีต่างหากดังนั้นเนี่ย เวลาที่เราเราเราดูจากหนังนี้เราคิดตามไปด้วยนะบางเรื่องก็ไม่ได้ตรงกับตามพระคริสตธรรมคัมภีร์ของเรา
อืม
นะฮะ แต่เรื่องของเต๊ะดีมาก แล้วอยากเชียร์ให้เต๊ะเนี่ยได้กำกับหนังเต็มเต็มเรื่อง
เออเอาเต็มเต็มเรื่องคือรู้สึกว่ามัน
นะเพราะว่า
สั้นสำหรับเรานะ
มันสั้นแล้วเต๊ะเขาแล้วเราก็รู้ในฐานะเราเป็นคนดูหนังคือจริงๆถ้าตัดเกรดให้หนังเนี่ยเอ่อเอาแบบทั้งเรื่องแล้วกันนะเอาแบบทั้งเรื่องสี่เรื่องสี่รสชาติ
เออ
ผมมองว่า หนังโอเคนะดูไม่เสียดายเงินนะฮะผมว่าผมให้ เจ็ดถึงแปด นะไม่เสียดายเงินแล้วมันหลายรสชาติแล้วก็อย่างที่บอกว่าประสบการณ์ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนชอบตลกบางคนชอบกลัวนะฮะบางคนชอบเรื่องที่ซับซ้อนเดาทางไม่ได้แล้วก็มีเซอร์ไพรส์อย่างเงี้ย ดังนั้นผมมองว่าเป็นเป็นเป็นหนังที่ที่ดีส่วนในเคสของอ่า Miracle ของเต๊ะศตวรรษนะที่กำกับเนี่ยนะที่ผมเป็นศาสนาจารย์นะผมเป็นผู้สอนพระคัมภีร์ผมเป็นผู้ที่เคยไล่ผีนะแล้วเราเรารู้ว่าเรื่องของผีเรื่องของวิญญาณชั่วเนี่ยมันเป็นยังไงเรื่องหน้าๆนะผมอยากให้เต๊ะได้มีโอกาสได้กำกับเกี่ยวกับเรื่องของผีปีศาจวิญญาณ ในในแนวทางซึ่งมันเป็นสากลนะเพราะความเชื่อคริสเตียนเราเป็นความเชื่อแบบสากลโอเคโอเคอ่ะก็ดึกมืดมากนี่ที่ บี ที เอส สยาม นะครับโอเคไปละนะแล้วเดี๋ยว มาดูกันข้างหน้าใหม่นะครับผมโอเคเจอก่อนนะครับผม